อ่อนละมุนบางเบา น่ารัก เหมาะมากสำหรับอากาศเมืองร้อนนะคะ ได้กลิ่นแล้วยิ้มอ่ะ คนนี้มีเสน่ห์นะระเบิดอย่างนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ Apple Zidery อีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตอนเมาน้ำหอม EP ไหนอะ <laughs> เมาน้ำหอม วันนี้ขอเสนอตอน Bombshell หอยระเบิด แตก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 ตบมือหน่อยค่ะตบมือหน่อยค่ะ โอเคนะคะหุยทำไมชื่อมันแปลกจังทำไมน้ำหอมอะไรมันจะมาหอยระเบิดได้ยังไงนะ นี่ Bombshell ระเบิดหอย หรือหอยระเบิดก็ได้ หรืออะไรระเบิดก็ได้อะเป็นน้ำหอม Victoria Secret รุ่น Bombshell Classic เลยตัวนี้ เป็นรุ่นที่ทุกคนจะต้องแบบมีตัวนี้นะ เป็นกลิ่นที่อ่อนละมุนบางเบา น่ารักนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยมันเป็นแนว fruity sweet หวานๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบ fresh ด้วย สดชื่น แล้วก็มีเปรี้ยวๆหน่อยจาก citrus นะคะ แล้วก็แบบกลิ่นเนี้ยเหมาะมาก เขาบอกว่าเหมาะมากสำหรับอากาศเมืองร้อนนะคะ เหมาะมากในช่วงฉีดที่แบบในช่วง summer ฤดูร้อนอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห กลิ่นมันจะแบบนุ่มๆละมุนละมุน เดี๋ยวเรามาลองกลิ่นกันให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ ลืมบอกเรื่องขวด ขวดเนี่ยนะคะ นี่ขวดสวยงามมากเลย เป็นขวดแบบเรียบแต่ดูหรู นี่แล้วก็ที่ตรงนี้นะคะ มีเขียนไว้ด้วยว่า Victoria's Secret นะคะที่ริบบิ้น นี่เป็นแบบโอ้โห แม่เจ้าเหมือนเพชร เป็นหอยเพชร นี่เปิดมาอย่างนี้นะจ๊ะ โอ้แล้วฉันทำอะไรเนี่ย นี่ด้านหน้ามันอยู่นี่ <laughs> โอเค นี่ด้านหน้านะคะ ก็ฉีดลองดูนะคะ คือแบบว่าได้กลิ่นแล้วแบบ ได้กลิ่นแล้วยิ้มอ่ะ ได้กลิ่นแล้วสดชื่นมากๆ มันเป็นกลิ่นที่สบายจมูกมากเลยนะ สดชื่นสบายจมูก ให้อารมณ์แบบเด็กที่แบบร่าเริงร่าเริงสดใส น่ารักน่ารักน่าทนุถนอม แบบดูมีอะไรนิดนึง ดูแบบ คนนี้มีเสน่ห์นะ ฉีดแล้วแบบเดินไปที่ไหนก็แบบ น่าอยากรู้จักคนนี้อ่ะ แบบ วิกลิ่นใครอ่ะ หอมจัง อยากรู้จักจัง เขาคือใครนะ อ่ะ ประมาณนั้นเลย <laughs> แต่จะบอกว่ามันฮิตมากๆ นี่เดี๋ยว Apple รีวิวนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวก็จะส่งกลับไทยนะจ๊ะ
นี่นะคะ Apple ไปซื้อในห้างเลยนะคะ ในช็อป Victoria's Secret เลยนะเนี่ย ซื้อที่ออสเตรเลียนะคะ เดี๋ยว Apple จะส่งกลับไปไทยนะคะ แล้วก็เปิดแบ่งขายนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามามร้านด้วยนะคะ นี่ค่ะ Perfume by Tusit ค่ะ
มาพูดกันเรื่องกลิ่นต่างๆที่อยู่ในนี้นะคะ ตอนที่ฉีดไปครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะ กลิ่น top note ของเขาก็
เป็นกลิ่น passion fruit นะคะ grapefruit pineapple tangerine เป็นส้มนะคะ แล้วก็ strawberry นะคะ
โหดูสิคะกลิ่นก็คือแบบโอ้ fresh สดชื่น รู้สึกแบบ <laughs> รู้สึกแบบฉันกระปรี้กระเปร่า ฉันเป็นผู้หญิงร่าเริงอะไรประมาณนั้นเลยนะ กลิ่นต่อมานะคะ เป็นกลิ่น middle note นะคะ ที่ประมาณ 15 นาที 20 นาทีก็จะได้กลิ่นนี้นะคะ ก็คือเป็นกลิ่นดอกไม้อะเป็นกลิ่นแบบ
ดอก peony vanilla orchid ก็คือแบบดอกกล้วยไม้นะคะ แล้วก็ red berry เป็นแบบลูกเบอร์รี่เล็กๆ สีแดงนะ แล้วก็ jasmine อู้มีกลิ่นมะลิด้วย แล้วก็เป็น lily of the valley นะคะ
Base note ของน้ำหอม Victoria Secret นี้นะคะ ก็จะเป็น Musk
Woody Note นะคะ แล้วก็ Oak Moss นะคะ
โหทุกคน แต่ละกลิ่นแต่ละชั้นคือหอมมากๆ เป็นกลิ่นที่
ตอนแรกเป็นแบบเปรี้ยวๆ fruity รองลงมาก็เป็นแบบ ดอกไม้ละมุนละมุน พอพื้นฐานอันสุดท้ายที่ติดตัวเรานะคะ ก็จะเป็นแบบกลิ่นแบบ ละมุนละมุนของไม้ของดอกที่แบบมันกระทบกระทบอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยทุกคนมันหอม
เนี่ยหอม ตอนนี้เริ่มเป็นหอมกลิ่นดอกไม้แล้ว เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันว่า ถ้าฉีดตัวนี้แล้วนะ Bombshell เนี่ย หอยระเบิดจริงหรือเปล่า มันจะเป็นแบบว่า จะเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ระเบิดแบบน่ากลัวไม่ได้ระเบิดแบบพุ่งอย่างขนาดนี้ มันจะเป็นหอยที่แบบ หอยค่อยๆแบบ ค่อยๆระเบิดระเบิด ค่อยๆระเบิด <laughs> ไม่ใช่แบบมันไม่ใช่หอยที่แบบระเบิดอย่างเงี้ย มันจะอ่อนนุ่มละมุนน่ารักงุ้งงิง ค่อยๆนะ ฉันจะค่อยๆระเบิดออกมา อะไรอย่างเงี้ย มันจะดูอ่อนโยนน่ารักมาก เหมาะกับฉีดไปทุกเทศกาลทุกโอกาส อ๋องง น้ำหอมตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับ
ทุกงานเลย ฉีดได้ทั้งหมด ไปทำงานออฟฟิศ ไปเรียนมหาลัย ไปเที่ยว ไปออกเดท ไปกินข้าวกับเพื่อน ไปกินข้าวกับแม่ ไปช้อปปิ้ง มันฉีดได้ มันเวลา
ที่อากาศร้อนหรือว่ามันโดนเหงื่อเราอะตัวนี้มันก็คือจะไม่ได้ฉุนไม่ได้เหม็นอะไรแบบนั้นเลยนะ มันเหมาะสำหรับอากาศหน้าร้อน เหมาะสำหรับอากาศเมืองไทยค่ะ <laughs> ก็ลากันไปด้วยกับน้อง Bombshell หอยระเบิดนะคะ ค่อยๆระเบิดนะทุกคน
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม subscribe ให้ Apple ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้ายังไงก็
อย่าลืมนะคะทุกคน เพิ่งเปิดร้านค่ะ ไปติดตาม IG ให้หน่อยนะคะ รับรองของแท้แน่นอน 1,000,000%ซื้อจากเคาน์เตอร์แบรนด์
แกะกล่องให้ดูชัดๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็กดฉีด ฉีดใส่ขวด แท้ทุกหยดมั่นใจได้
ไม่ผสมใดๆทั้งสิ้น เป็นน้ำหอมแท้จริงๆ คืออยากซื้อมาใช้เองแล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆด้วย <laughs> สำหรับคนที่อยากลองกลิ่น อยากลองว่ากลิ่นนี้เป็นยังไง แล้วไม่อยากออกไปข้างนอก ตอนนี้โควิดระบาด ลองสั่งดูได้นะจ๊ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ไปก่อนนะจ๊ะ เจ้าหอยระเบิด เจ้าหอยระเบิด
หอยระเบิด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 อะไรระเบิดเบิดเบิด <laughs> บ้าอีกแล้วบ้าก่อนไป โอเคบ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ
ดูสภาพ ดูดิ เน่ามากเลยอะข้างล่างอะดูดิ ดูดิ แตก อุ้ย แล้วก็ทำไมกล่องมันแบบเปียกๆอะดูดิ แตกอะ